บ้านสวนพันธนี
บ้านสวนพันธนีมีเครื่องเล่นมีสระว่ายน้ำแล้วก็
อยู่กลางสวนทุเรียน
นี่
อันนี้ถ้าเรามาช่วงเดือนกลางเดือนเมษาจนถึงปลายเดือนพฤษภาก็จะมีทุเรียนให้กินอย่างนี้นะครับ
ใครที่ชอบกินทุเรียนจะได้กินทุเรียนแน่นอนนี่
นี่
ยั่วๆเลย
ทุเรียนจากสวนที่นี่เลยนะครับอันนี้พันธุ์อะไรอ่ะพี่
ก้านยาวนะคะนี่ถ้าก้านสั้นก็คือก้านไม่ยาวดูกันไปดูกัน
ก้านยาวนะครับ <laughs>
โหห้องอย่างดี
เฮ้ยห้องกว้างมากเลยอ่ะกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6อ๋อนี่ห้อง6คน
เฮ้ยเตียงดีอ่ะอุ้ยเฮ้ย
เตียงนุ่มมากเลยอ่ะนี่ครับบรรยากาศในห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะมีตรงนี้มีทีวีโอ้โห
ห้องแอร์นะที่เก็บเสื้อผ้าให้ด้วยเตาตากผ้า
มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้
มีตู้เย็นใส่น้ำดื่มนี่โอ้โห
นี่ เฮ้ยห้องน้ำสะอาด
ห้องกว้างมากนอนได้เลย นอนได้เลยอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
วัสดุดีมากเลยนะ
เนี่ยดู
ห้องแบบดีมากเลยดูดิ
วัสดุอย่างดีเลยเปิดประตูมาเจอวิว ส่วนแรกส่วนน้ำข้างหน้าห้องเลย
อันนี้นักกินหมูกระทะปะเนี่ยมุมนี้
ไม่ใช่
<laughs> กินได้ดิ
มุมนั่งเล่นนู่นสวนทุเรียนเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็เป็น บันไดสวรรค์
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้
5 คนขึ้นไป 1,200
ใช่มีอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ปูเริ่มเลยน่ากินมาก ผลไม้ โอ้ไว้นี่ก็ได้ครับ นี่ครับ
กุ้งตัวเยี่ยมมาก
แค่มากินกุ้งนี่ก็
คุ้มแล้วเราจะตะเข็บแตกไปด้วยกันเนาะพี่เต้
อยากหาเพื่อนตลอดเลยอ่ะ
คนละ 1,200 คุ้มมาก